สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เก๋อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์มือสองนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมแล้วก็เกรด A ทุกคันเก๋แนะนำเลยนะคะ มาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน เพชรยนต์มี 3 สาขาด้วยกันนะคะสำหรับที่นี่สาขาสุวินทวงศ์เป็นศูนย์รถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เกดจะพาดูรถเก๋งที่มีความอึดถึกทนอะไหล่หาง่ายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วรุ่นนี้นะที่เกดจะพาดูนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Vios 1.5 Mid นั่นเองนะคะ เป็นรถที่ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายถือว่าเป็นตัวรองท็อปได้เลยนะคะ วันนี้จะดูเป็น Vios 1.5 Mid นะมีตั้งแต่ปี 18 19 20 ไปถึง 22 เลยนะคะ สภาพรถเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน warranty ศูนย์บางทีนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ เรื่องของการ service นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันไหนนะคะจะน่าสนใจนะคะ แล้วก็ใครที่หาอยู่นะ ตอนนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์กับเกดได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถจากเพชรยนต์ ลูกค้าก็สามารถจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ประจำอยู่ทุกจังหวัดเลยนะคะ สามารถเซ็นนัดเซ็นเอกสารได้นะคะมาดูกันนะคะสำหรับ Toyota นะคะ Vios 1.5 Mid มาเริ่มกันคันแรกเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ได้เป็นรถปี 2022 ด้วยนะคะ คันนี้สีเทาดำนะคะ ใครหาอยู่นะคะ เป็นรุ่น 1.5 Mid ปี 2022 แล้วเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลนะคะ เลขไมล์แค่ 40,000 กิโลต้องพูดอย่างนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ 429,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆไปใช้งานนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยนะคะ รุ่น Mid นะคะเขาถือว่าเป็นรุ่นรองท็อปเลยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ให้มา แล้วไฟตัดหมอกก็มีให้พร้อมนะคะ กันชนด้านหน้าเป็นแบบ black grille มานะคะ ฝากระโปรงเดิมๆให้มาสันเหลี่ยมยังคมๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถูกชนใดๆ และกระจกรถทุกบานก็ยังเป็นของโตโยต้าด้วย คันนี้เขาติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตัวมือจับนะ ก็แต่งมาเรียบร้อยนะคะ กันรอยได้เลยนะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะยังว่างอยู่ 429,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจเป็น Toyota Vios นะคะ เก๋แนะนำให้ใช้เป็นตัว 1.5 Mid เลย เพราะ 1 นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ กล้องหลังมีให้ หน้าจอมีให้นะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยคันหนึ่งเลยนะคะสำหรับรถปี 2022 นะคะ ราคา 429,000 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจกับคันนี้ไมล์การใช้งานนะคะอยู่ที่ 40,000 กิโลนะคะดูด้านในนะคะให้ดูกันได้เลยนะ หน้าจอมีให้พร้อมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แอร์ออโต้มีให้นะคะ แล้วเบาะของเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะ ติดพรมมาเรียบร้อยแต่เป็นพรมสีแดงนะคะ คันนี้ก็ถือว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ 429,000 บาท ไมล์ 40,000 คุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะอ่ะมาดูคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5 Mid ปี 2020 นะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น แล้วคันนี้ที่สังเกตนะคะ ตรงหัวมุมมีสติกเกอร์สีเหลืองๆอยู่ ตรวจสอบเช็ครถเรียบร้อยนะคะ 214 จุดนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะตรวจสอบจากบริษัทชิคนะคะ บริษัทชั้นนำจากเยอรมันญี่ปุ่นนะคะ ประมาณนี้เลยมีใบเซอร์ให้สบายใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าสนใจสำหรับสีขาวคันนี้นะคะ เป็น 1.5 Mid เช่นกันนะคะ 369,000 บาท นี่ให้ดูไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลยนะคะ สภาพรถเดิมมากๆ รถปี 2020 กับเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 1.5 ลิตร ไม่ว่าลูกค้าจะใช้งานนะคะ ในต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพนะคะ เกดแนะนำเลยนี่นะคะ ด้านในเบาะหนังสวยๆนะคะ แล้วก็แต่งมาแบบ สี pink gold นะคะ นี่นะคะแอร์แบ็กมีให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้หน้าจอนะคะมีให้แอร์ออโต้มีให้นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถทักแจ้งเกดได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้สำหรับ Vios นะคะเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งเช่นกัน ลูกค้านะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ จัดยอดได้เต็มเลยนะ ใครสนใจสีขาวแนะนำเลย ปี 2020 คันนี้ยังว่างอยู่ด้วยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้รีบทักเกตด่วนได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดู Vios รุ่น Mid คันอื่นกันบ้างนะคะ จะมีราคาแล้วก็เลขไมล์น่าสนใจคันไหน เดี๋ยวไปชมกันต่อเลย มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vios 1.5 Mid ปี 2019 นะคะ คันนี้แค่เลขไมล์อยู่ที่แสนต้นเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น คันนี้นะคะติดฟิล์มให้เรียบร้อยทำรถให้เรียบร้อยนะคะ คือพร้อมรับรถเลยนะคะ เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 100,000 กับ 6,000 เขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ คันนี้ 349,000 บาทนะคะ ใครสนใจกับราคาประหยัดคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะคะ การเลือกซื้อรถนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ เกณฑ์แนะนำเลยเลือกเป็นรุ่น Mid ดีกว่านะคะ เพราะว่าได้ออปชั่นเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของเบาะด้วยนะคะ เบาะหนังนะคะ ได้เบาะหนังสีดำนะคะทำความสะอาดง่ายๆ ไฟตัดหมอกมีให้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ได้หน้าจอกล้องหลังด้วยนี่คือความออปชั่นนะคะออปชั่นให้มา มากกว่าตัว Entry นั่นเองนะคะ มาดูสีดำกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios เช่นกันนะคะ 1.5 Mid นะคะ คันนี้ก็ 369,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครชอบรถสีดำแนะนำเลยนะคะ คันนี้รถปี 2021 ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับใครอยากได้รถเก๋งสีดำเก๋แนะนำเลยเพราะ 1 บุคลิกเข้มๆ เอาคันนี้ไปได้เลยนะคะ เอาคันนี้ไปได้เลยแล้วรถยังว่างอยู่ด้วย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ยังว่างเช่นกันนะคะท่านไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ ทักทายเก๋มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์มาคุยกันนะคะ เก๋ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกรถนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตัวรถทักกันมาได้เลยนะคะ การจัดไฟแนนซ์หรือการออกรถนะคะ ออกรถได้เกือบทุกอาชีพเลย ขอแค่มีรายได้นะคะ ตรวจสอบได้ชัดเจนนั่นเองนะคะพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรนะคะ พนักงานบริษัทก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นก็มาด้วยหน้าจอนะคะ กล้องหลังแอร์ออโต้นะคะ คือเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลย นี่คือรุ่น Mid นะคะ รุ่น Mid เขาก็ถือว่าเป็นรุ่นที่รองท็อปเลยนะคะ ใครสนใจสำหรับ Vios นะคะ คันนี้สีดำนะคะ 1.5 Mid 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ ถ้าสนใจสีดำแจ้งเก๋ได้เลย อยากได้รถคันไหนนะคะ แคปหน้าจอมาให้เก๋ได้เลยนะ เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.09 เท่านั้นนะคะ คุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะสำหรับการซื้อรถยนต์มือ 2 ดอกเบี้ยแทบจะชนป้ายแดงด้วยซ้ำนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะ คุ้มค่าอีกแล้วนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะสำหรับประกันเครื่องเกียร์แถมให้ 1 ปีไปเลยนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ เม้นมาคุยกับเก๋ได้เลยนะ มารับโปรโมชั่นดีๆ เก๋ยังมีของแถมให้อีกเยอะเลยนะคะ ดูแลในเรื่องของยางให้ ยางปีเก่าเก๋เปลี่ยนให้4เส้นไปเลย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ เพราะว่าเพชรยนต์คัดรถเกรด A มาให้นะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยเพชรยนต์เปิดมา 26 ปีแล้วนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าอยู่มีทั่วประเทศเลยนะคะ บางท่านอยู่ทางภาคใต้นะคะ ไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำตัดสินใจจองรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะ บางทีนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ วิ่งเซ็นถึงบ้านเลยนะคะเขาก็จะโทรนัดหมายลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะสะดวกเซ็นวันไหนสถานที่ไหนนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยนะคะ รู้ผลเร็วนะคะ ผลอนุมัติก็เร็วด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆ เพราะ1นะคะเรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่ง แล้วก็สามารถออกรถได้เกือบทุกอาชีพเลย ขอแค่มีที่มา การตรวจสอบรายได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ และวันนี้นะคะ เก๋พาดู Vios 1.5 Mid นะคะ ก็ถือว่าได้เป็นตัวรองท็อปสำหรับการใช้งานของลูกค้านั่นเองนะคะ การใช้งานไม่ว่าจะเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าใช้ในกรุงเทพนะคะ การใช้ Vios ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ ประหยัดน้ำมันไม่เปลืองน้ำมันแน่นอน อะไหล่หาง่ายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ แล้วก็ความคุ้มค่ากับออปชันที่ให้มานะคะ ในกล้องถอยหลังนะคะแล้วก็หน้าจอนั่นเองนะคะ เบาะหนังรอบคันนะคะท่านไหนสนใจนะคะปรึกษาเรื่องของการออกรถกับเกดได้เลยนะคะ แล้วก็มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะจะมารีวิวรถสวยๆอย่าง Vios ให้ชมกันอีกนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วที่ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ เพราะว่าคัดเกรด A มาให้เรียบร้อย มีใบเซอร์ให้นะคะ warranty หลังการขายก็มีให้นะคะแล้วยังแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีซ่อมศูนย์ด้วยนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลย อยากได้ Vios สวยๆนะคะทักหาเก๋เพชรยนต์ได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีๆไปใช้งาน วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ